มันแห้งบ่ได้ซื้อมันแห้งบ่ได้ อาใต้นี่กันคุยสั้น
เอ
ใต้เลยบาทเดียวนี่แล้ว
้ย สิออน
เฮ้ เขามีอยู่ไม่ใช่
เจ้ามาห้ากะมาจี
มากี้นี่บ่ เราบอกเรามาก็ลงมาเราเอาเมียแล้วเรา
เออ เมื่อวานเมื่อวานนี้ตอนแรงแม่จิ๊ดปลาโตซ้ำเจ้านี่เลยเราเอา
อืม
โจกละห้าละสิบ ทำไมบอกแม่ทำมาแม่บอก
อืม
แม่ยาจักวะอีแม่ยาละบ่มาฮันดอกวะ แล้วบอกไปเป็นคู่เราอยู่ทางทิงอันสะพานนะ
เพลงอันนี้
เออ เมื่อวานเราเอาผู้เดียวแล้วเนาะ
ได้ทั้งเพลงไหมนะ
เออ ทางเตอร์สิมันมีแต่ปลาน้อยบ่เราเอาทางเทงทางอันนี้นะทางแจหัน
อืม
มีแต่ปลาแบบของเจ้านี่นะ
เมื่อกี้ไงบัตรเมื่อกี้ เมื่อกี้สิอุ้มเอาอุ้มเอา
ยายบนเราไปเอ๊ะแต่ท่านนำพัน แม่เปใส่ปลา
ไม่ถือ ขั้นหัวแต่นั้น
เออ เราบอกเฮ้อ
เดี๋ยวไปแล้วนะ
อ้า ยไปแล้ว
ไปแล้วเอาไม่น้อยเอาแม่ ได้เอาเลย
เอ้
ได้เลยบาทเดียวนี่แล้ว
ย สิออน
เฮ้ ไม่ได้ทีเดียวไม่ได้
อ่า ยังยังมันยังลงสัน โอ้โอ้เจ้า
เอาก้อนสีได้มั้ย เป็นเจ็บ
อืม
แล้วก็ขา จับมันก็มาโต๊ะกันมาโต๊ะ
เรา
คือบนเนาะ
อันแต่ตกนั่นก็พอเองแล้ว
อืม
เอ้ยค่อยปวดเพราะบ่เคยเอ็ดดอก
เรามาเอ๊ะแต่ทางยังระบบยักซัก
โอ้ยบ่บ่ไหวว่ะ
แม่อันแม่ตะกี้จะทำบ่ได้เคยคันยั่วนี่นะมาแม่เฮ้ยค่ะบ่อยากซื้อมาทุกกันนะ
เออ
สองปีนี่บ่ไปกันเลย
อีแม่ปีกายนี่บุดเดียวซื้อกระดุ้ง เฮาโลอัน
ได้คนละอันแล้วได้แม่ก็ได้ยิน ก็แปดสิบแล้ว มันก็ได้เดี๋ยวเนาะ
อืม
มันน้ำหอม
ท่านพอปลาแล้วบ่ว่าจะบ่มา
เดี๋ยวเราพอแล้วได้ เมื่อเรากระซอกกระซอกแล้วครับแต่ละครับ
อ่า
แม่แดงนี่ เราได้ไหม เมื่อเช้านี้เราก็มาเราเมียแล้ว มันก็มาค่อยเดียวนี่ก็เนาะ
เออ
เมียบ้าน
โอ้
นุกน้อยเอ้ยตัวกวง
ไปเต้น
อืม
แต่เต้นไปก็บ่ให้
อันนั้นมันบกข้าหนู
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
หันหล่นๆไปบ่
เอาซาลูกคอล้อไปหมด ป่าหัวแข้งนี่นะบุมันปักปุ้มนะ
เออ
ใจได้
ทำโจ๊กบาดคือมาเมื่อกี้นี้แต่เจ้าล่ะ
อืมได้ลงหัวซื้อเราฮือกันน้อย
อืม
ค่อยๆที่ไปแล้วเราคนเราได้ค่ะ
อายุได้บาทละซ้ำนี่
เออขายคนบ่มีจักโตบ่ เอ้มันบกลัวมันก็บ่ได้กระดุ้งน้อยกระดุ้งเจ็ดศอกเนี่ยอันนี้ เนี่ยกระดุ้งเยอะที่มันอุ้มมาพุ่นละ ดุ้งแตกมัน ดีดีน้อยเอ้ย เลือดมันเยอะหลัง
เนาะ
นี่ เป็นที่ยาอ้าวน้อยเอ้ยห่างที่ยาไปหมด
อ่า มันเป็นตือ
มันห่าง
อ่า
เออกระดุ้งห่าง
คือลอดปอกลอดปอกคือฮอตเทงพี่ละสะดอก
เป็นเนี่ยกระดุ้งห่าง อืม
อ่านทกซ้ำ
ยากไปหมดน้อยเอ้ย ก็บ่มาได้น้อยเอ้ย มาได้ โอ้
โอ้ย
โอ้ได้อยู่เนาะ
ได้เหรอเนี่ย
มาเงียบเงียบเอ้ยตีนแหงบ่ได้ดอก ตีนแห้งบ่ได้ตีนแห้งบ่ได้ มาใส่นี่กันคือสั้นแหก็แล้วแหละ
เอ๊ะจิเลยปัน
ใส่นี่เข้าเนอนี่หน่อยไปเมื่อดอกป่า เดี๋ยวจังไปเข้าเนอนี่เขาว่า ไปนี่แหละ
อืม โหน้องแม่ปุ๊ก
หยอดไปหมดแล้ว ได้ได้โพสต์ใส่นี่เหมือนกันปลาไปว่า กุ้มดีน้อยบ้าน
เออ
ถ้ากุ้มมันจะได้เป็นหมูเนาะ
เออ แม่หันกับแบบเจ้านี่แหละเราโยห้องบ่ได้หลายคือของเจ้าของเรา อย่างน้อยกับลุงเราน้อย
ปลาตัวนี้อยู่ด้วยนะบ่ซ้ำน้อย
เออพอดีซ้ำนี่
อืมพอดี
เฮ็ดตากแดดหั่นนะ ได้กระดุ้งหั่นดอก
กระดุ้งเอาบ่ทันกับไป กระดุ้งมือได้
เออพวกก็ว่า
อืม มือบ่ ไปหมด เอากระดุ้งสิ
นี่เด้อ อืม
ทางนอก
อืม
เนาะ
อืม
เฮ็ดแล้วรถทิ้ง เอาบ่โกง ดุ้งแซ่บเนาะ
ได้เวลาอีกสองตัว
ก็มีได้ มีนะเฮ้ยหมดแล้ว กินให้ ปลาก็ไม่ได้กิน
นี่เด้ตัวนี้
ก็ไม่ได้ เนาะไว้ที่น้องปะกุ้ง
อ่า
อืมติดตายแล้ว
ก็ไปเพอครัวเฮาเจ้าบัดนี้
คาดไม่บัว ก็ยังเราเราบ่มีข้าวใช่ไหมเราก็ได้ ข้าวได้ ไม่ได้